สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลเจ้า วันนี้จะมาทำกับข้าวบ้านๆ อาหารง่ายๆ เนาะ ทางภาคเหนือเจ้า ก็คือ เห็ดโคนต้มเค็ม เห็ดโคน เห็ดปลวกเนาะ จะมาต้มเค็มนะเจ้า เดี๋ยวจะทำตำน้ำพริกข่ากิ๋นกับต้มเห็ดเนี่ยเจ้า ก็มีเห็ดโคนนะเจ้า ป้าได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตรงนี้ก็มีจะไคร้ทุบนะเจ้า มีเกลือ แล้วก็กระเทียมทุบเนาะ เข้าฤดูฝนแล้วเนาะ เห็ดปลวกเห็ดโคนก็ออกกั๋นนักเจ้า เมื่อวันก่อนได้เอามาแก๋งเนาะ แล้วก็เอายำเจ้า วันนี้จะเอามาต้มเนาะ ต้มเค็มแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาจะตำพริกข่ากับเจ้า ทีนี้เฮามาดูส่วนของน้ำพริกข่านะเจ้า ป้านอมตำแบบเร่งด่วนนะเจ้า วันนี้ ฮ้องเรียกว่าสูตรเร่งด่วนเนาะ น้ำพริกข่าก็มีพริกแห้งคั่วเจ้า มีกระเทียม มีข่า แล้วก็มีเกลือเจ้า อ๋อ ใส่ใบมะกรูดตวยนะเจ้า ใบมะกรูดจะได้หอมๆ เนาะ ก่อนตี้จะตำน้ำพริกข่า ป้านอมจะเอาเห็ดไปต้มก่อนเนาะเจ้า ตั้งหม้อต้มน้ำเดือดนะเจ้า แล้วก็เอาเกลือลงไปก่อนเนาะ ตามด้วยกระเทียมทุบเจ้า แล้วก็จะไคร้ทุบเนาะ แล้วก็เอาเห็ดลงไปเลยเจ้า เอาลงไปหมดเลย เกือบเต็มหม้อนะเจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวป้าไปตำพริกข่าก่อนเนาะ อันนี้ตำแบบสูตรเร่งด่วนนะเจ้า บ่มีพิธีรีตองหยังนักเนาะ เพราะว่าหิวข้าวเจ้า ตำพริกพอแหลกแล้วเนาะเจ้า แล้วก็เอาใบมะกรูดนะเจ้า ฉีกลงไปตำเนาะ จะได้หอมเจ้า ตำใบมะกรูดละเอียดเลยนะเจ้า ก็แหลกได้ประมาณนี้นะเจ้า ปรุงรสในครกนี่เลยนะเจ้า เอาชูรสลงไป น้ำปลานิดหน่อยเนาะ จะได้หอมๆ มาตักใส่ถ้วยกั๋นเลยเจ้า ก็ได้น้ำพริกข่าแล้วนะเจ้า เดี๋ยวไปดูหม้อต้มเห็ดก่อนนะเจ้า หอมมากๆ เลยเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟ ตักใส่ถ้วยก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า เห็ดโคนต้มเค็มกับน้ำพริกข่าเจ้า มาเจ้าพี่น้องเพื่อนๆ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า มา มา ป้อลุง ป๋ากระป๋องก็มี เฮาบ่ยำแล้วเนาะ เฮากิ๋นแบบนี้เนาะ กับแคบหมูตวย เที่ยงกว่าแล้ว มาเลย หิวข้าว หิวข้าว